รวยเลย อืม
ทิ้ง ไลท์แล้วผ่าน
จั่ว ทิ้งอยู่ อ่าเสร็จก่อน เริ่มหลังจั่ว อ่ะแค่นี้เลยไป
ปล่อยก่อน
เปล่าจั่ว ผ่านเลย
ตัวเธอเลยจัว ทิ้ง ไลท์ไลท์ทับถูกเชนบาร์หนึ่งจัว จากตัวนี้ตีสองหมื่น
ปล่อยเลย
คีพาว
จั่ว ฉันรอ คิวบิเชีย ลง เซตออเดอร์ สปาจั่ว เมื่อเซตออเดอร์ชีแจกคาถา
อือฮึ
สิบห้าแวน
แวนตีเท่าไหร่นะ
บันตีหมื่นหนึ่ง
ปล่อยข้างก่อน พาแวน
เจอเข้า
ปล่อยเลย
ไม่เจอแล้วครับ
จั่ว อ่ะทิ้งมือหนึ่งใบ ไลท์เฮกซ์ออฟ เทคเปิดสาม มีอะไรไปจั่วได้มั้งวะ ไม่มี วางไว้อย่างนี้ ลงซ้ายลงขวา ไปตีเลย สองหมื่นสาม
ใช่เข้าเลย
ฟอนต์ หมื่นหมื่นหมื่นไอ้นี่เพิ่มอีกหมื่นหนึ่งข้างซ้าย
ไม่มี
เอาขวาตีก่อน สองหมื่นแปด
สองหมื่นไหมสามหมื่น
อ่ะซ้ายตีสามหมื่นแปด
ปล่อยอย่างนี้ก็ได้
ไปเถอะ
ทิ้งลง ออฟฟิศ แปะ โลกสามโซบัสยิง
อะไรคือโลกสามวะ
โลกเกสาม
อ๋อ ใบใหม่เหรอ
อยู่ในศูนย์หนึ่งนั่นแหละ
อ๋ออยู่ในศูนย์หนึ่ง
อ่ะเพชรไม่ชอบทำไมเทคเลย
อ๋อ อันเก่ามันเกรดสอง
สเปโทเคน
<laughs> ไม่เคยสังเกต
สเปโทเคน อ่ะลง บัสโซจั่ว ไปเลยสิบแปดเหมือน
สิบแปด เรียนนี้เท่าไหร่นะ
ยี่สิบห้าสามหมื่น
ปล่อยแวนก่อน
ไม่มี
พาว
ยี่สิบห้าออเดน
ยี่สิบแปด
สามหมื่นละไปเลย
ปล่อยก่อน ฟอนต์
ไปเลย
มือแม่งก็เยอะอยู่นะเทิร์นจัว ไลท์โจหนึ่งเพอร์โซนาไลท์ครับ อืม อ่ะ เทคบัตหนึ่งโซหนึ่ง เทิร์นนี้มีการเพอร์โซนาไลท์ เอาคลิไปแปะท็อป เอ๊ะ เดี๋ยวดิ ลืมไปมันยังไม่ควรรีบใช้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันเรียงอะไรอย่างอื่นก่อนได้นี่หว่า ลง ถอดโซ่และแถบ ดูท็อปสองใบใช่ไหมหรือใบเดียววะ
ใช่ใช่ สองใบสองใบ
สองใบ
หนึ่งใบบนหนึ่งใบล่าง
หนึ่งใบแปะท็อป หนึ่งใบใต้กอง ลงเพิ่มอีกตัว แล้วค่อยเทคแวน ถอด เอาคลิปไปแปะท็อป ไล่ถูกวะ อ่ะ แวนตีสามได้
ต้องพีจีแล้ว
สามสาม
ติดตาย
คีพาวอันเดน คีพาว สโซเลส
หมื่นใครสองทีอ่ะ
อ่า คีพาว หมื่นให้อันเดน คีพาว หมื่นให้ซอสเลส อ่า ซอสเลส ตีหมื่นแปดสองแปดสามแปดสามสิบแปดแวน
สิบแปดสี่สิบสาม
อันเดนตี สิบแปด ยี่สิบแปด สามแปด สี่แปด
โอเวอร์เลย
พันเทิร์น โอ้ย แรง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 
โอ้โห ไม่มีแปะชัวร์ด้วย อืมได้ทันทีเลยไปเลย
เท่าไหร่ครับ
สิบแปดนะ เพิร์ก็ไม่ได้เพิร์
นี่หนึ่งใบ ยี่สิบสาม ต้องต้องใช้อีกหมื่น สองได้ ใช่ไหมวะ
มิดแล้ว
สี่สามเออมิดมิดไปเลย
มิดแล้ว โอเวอร์ออก โยนเงาหมดเลย
อืม
อันนี้ออเดนนะยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า ไอ้ข้างนี้ตีสี่หมื่น
สี่หมื่นสองขี
กาด
แล้วสี่หมื่นสองขี
กาดด้วยโอเวอร์
ฮัลโหล
เอาเธอเริ่มจัว ก็โซด้าไลท์จัว เอ่อลงและคัตเตอร์บาร์หนึ่งโซหนึ่ง ขี้แปดท็อป ตีเลย สามหมื่นสาม
ไม่ได้ต้องปล่อย
สามสามสามได้
ต้องยอมปล่อย
คีแวนพลังซ้ายพลังขวา
ตายเลย
โอเค